สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีอะไรในตู้เย็นเราก็กินอันนั้นแหละเนาะ <laughs> มี bok choy อยู่นิดหนึ่ง อันนี้เส้นมาม่าเกาหลีนะคะ ทุกคน ถั่วงอกค่ะ ลวกเสร็จแล้ว อยากอะไรก็ทำเอาเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มี ไม่เป็นไร เชื้อโรคไม่มี เชื้อโรคนอนหลับแล้วค่ะ น้ำซุปค่ะ หมูหมัก พร้อมด้วยลูกชิ้นหมู เนี่ยค่ะ กินให้มันสะใจไปเลยค่ะ ถ้วยใหญ่ๆนี่แหละค่ะ อยากอะไรก็กินอันนั้น ตอนแรกว่าจะกินเกาเหลา หันไปเจอมาม่าเกาหลีก็เลยเอามาลวกใส่เข้าไปค่ะ เป็นกำมังเลยค่ะทุกคน ใส่กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวนี่ก็คือทำไว้ตั้งแต่ก่อนกลับเมืองไทยนะคะ ใส่กระเทียมเจียวเข้าไปค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ อันนี้คือน้ำส้มพริกนะคะ ราดเข้าไปค่ะ น้ำลายไหล พริกป่นค่ะ ตืมเข้าไปค่ะ โอ้ยแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน ต้นหอมผักชีโรยเข้าไป ว้ายทุกคนค่ะ ดูสิ อลังการมาก อุ้ยอุ้ยซิมน้ำก่อนเนาะ ก่อนที่จะปรุง อือหือ พี่ใส่อันนั่นเข้าไปค่ะ อุ้ยใส่อันนั่นประสัน <laughs> ใส่น้ำมันงา ก็เลยหอมน้ำมันงา ใส่น้ำปลานิดนึงเนาะ โอเค แค่นี้พอ เราจะไม่กินรสจัดจนเกินไป อือหือ ทุกคนค่ะ มาจ้ะ มาจ้ะ อลังการมากค่ะ ว้าวมาเด้อ ใครหิวค่ะทุกคน อันนี้เขาไม่ได้เรียกชามแล้ว เรียกกำมังแล้วค่ะ เส้นมาม่าเกาหลีนะคะ ใส่ผักก็มี bok choy มีถั่วงอกลวก ลูกชิ้นหมู แล้วก็หมูเด้งค่ะ <laughs> หมูหมักน้ำมันงาค่ะ โอ้ย กลับมาถึงอะไรอยู่ในตู้เย็นมีแล้วก็จัดไปค่ะ ไม่ต้องไปเลือกกินแค่นี้พอแล้ว อือหือ มาจ้ะทุกคนค่ะ โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ มาจ้ะ มาจ้ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือมาม่าเกาหลีนะคะ ห่อหนึ่ง แต่ว่าพี่ก็ใส่นู่นใส่นี่ ใส่ลูกชิ้น ใส่ผัก ก็เลยเต็ม <laughs> มาเด้อค่ะทุกคน อือหือ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ มาจ้า มาจ้า อร่อยมาก พี่ไม่ใส่เครื่องเขา ปรุงเอาเองใหม่ โครงการลดความอ้วนหยุดไปก่อน คิดได้เมื่อไหร่ค่อยลด เอาความสุขทางกินก่อนเนาะทุกคน อย่าไปคิดมาก อายุป่านนี้แล้ว <laughs> ถึงเวลามันก็ลดได้เองแหละ ถ้าเราตั้งใจ ตอนนี้เรามีความสุขในการกิน กินไปก่อนค่ะ นะคะ ทุกคน <laughs> พี่ปามีเรื่องจะถาม หรือไม่ก็ถ้าใครมีความรู้ ช่วยแนะนำพี่ปาด้วยนะคะ เรื่องเล่น YouTube เนี่ยแหละค่ะ นะคะ พี่ปาผ่านกฎผ่านเกณฑ์มา เมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้วแหละ ก่อนกลับเมืองไทยนะคะ ก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วก็เขาก็จะให้พี่กรอกข้อมูล ยืนยันตัวตนนู่นนี่นั่น พอพี่กรอกเสร็จแล้วก็ ความเข้าใจของพี่เองนะ พี่ก็เคยเห็นเขาดูเนาะบอกว่าถ้าเราทำรายได้ถึงกำหนดของเขาแล้วเขาจะส่งพินมาให้ที่บ้านเนาะ พี่ก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ทำได้ถึงกำหนดของเขาเขาน่าจะส่งพินมาให้ที่บ้าน แล้วทีนี้พอดีมันเป็นกำหนดที่พี่กลับเมืองไทยพอดี พี่ก็กลับไปเมืองไทย พอพี่กลับไปเมืองไทยแล้วทีนี้ พี่ก็ไม่ได้สนใจตรงอีเมลเลย ก็คือทำกิจกรรมที่เมืองไทยหลากหลาย ก็ไม่ได้เข้าไปเช็คอีเมลอีกเลย จนวันที่พี่มาถึงมาโพสต์คลิปแรกที่พี่ตัดต้นไม้นะคะ ที่ตัดต้นไม้ หลังจากนั้นก็เข้าไปดูหลังบ้าน เขาก็บอกว่าระงับการสร้างรายได้ นะคะ เขาระงับการสร้างรายได้ เพราะว่า พี่เป็นตัวปลอมไม่ใช่ตัวตน ที่แท้จริง พี่ก็เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้พี่ก็เลยเข้าไปดูในอีเมล ก็เลยเห็นว่าเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วก็ส่งอีเมลมาให้พี่ กรอกข้อมูลยืนยันตัวตนเนาะ แล้วพี่ไม่ได้กรอก เพราะว่าไม่ได้อ่านนั่นเองความหมายก็คือไม่ได้เข้าไปเช็คหลังบ้านไม่ได้อ่านอีเมลนะคะ แต่ทีนี้พอหลังจาก เช้าของอีกวันหนึ่งมา พี่ก็เลยโหลดคลิปที่พี่ไป พาสามีไปหาหมอ เขาก็ระงับการ สร้างรายได้ แต่ถามว่ามันรายได้มันสำคัญกับพี่ไหม มันก็พอเราเล่นแล้วเราก็อยากจะมีเนาะ แต่ทีนี้ อีกหนึ่งในนั้นพี่ก็อยากจะ พอเราเข้าไปเล่นแล้วเราอยากทำตามกฎกติกาของเขาเนาะ ทำกับตามกฎกติกาของเขา พี่ก็เลย ส่งเอกสารไปใหม่ ไม่ว่าจะเป็น ใบธนาคาร นะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าเป็นรูปเกี่ยวกับทางการก็คือ เกี่ยวกับ ที่ใช้ในราชการ พี่ก็เลยส่ง ธนาคารพาสปอร์ตไปให้เขาเนาะแล้วเขาก็บอกว่ารอตอบรับอีกประมาณ2วัน แต่ทีนี้มันยังไม่ถึง2วันประมาณ เช้าของอีกวันหนึ่งเขาก็ตอบ เขาก็โอนเงินเข้าบัญชีพี่ เพราะเขาต้องการจะรู้ว่าบัญชีที่พี่ให้เข้าไปนะมันเป็นของพี่เองหรือเปล่านะคะ แล้วแต่ว่าเขาบอกว่า รูปที่พี่ไปให้ไปนะมันไม่ถูกต้องมันเหมือนเขาต้องการการยืนยันตัวตนให้มันมากกว่านี้ ให้พี่ส่งรูปเกี่ยวกับราชการไปให้อีกใบหนึ่งนะคะ แล้ว เขาก็ถามมาว่า ไหนถ้าเป็นตัวตนของเธอจริงๆ เธอก็ต้องรู้ว่าเราส่งเงินไปให้เธอกี่บาทนะคะ พี่ก็ตอบไปถูกว่าเขาส่งมากี่บาท เขาก็เลยโอเค เขาก็พิสูจตรงธนาคารพี่เนาะ แล้วก็เขาก็บอกว่ายังไม่พิสูจเฉพาะ รูป แต่วันนี้นะคะ พี่ก็เลย ส่ง ที่อเมริกามันจะไม่มีบัตรประชาชนเหมือนเมืองไทยเนาะ พี่ก็ส่ง ใบขับขี่กับพาสปอร์ตไปใหม่ แล้วเขาก็บอกว่ารอยืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่ง ก็มีใครเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มั้งไหมคะทุกคนค่ะ เพราะว่า เราก็ไม่เคยเนาะไม่มีประสบการณ์ แล้วทีนี้พอพี่มาทำตรงนี้ พี่ก็เข้าไปดูข้อมูลคนนู้นคนนี้ก็บอกว่าถ้าเราได้100เหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะส่งรหัส PIN มาให้บ้าน เพราะว่าพี่ก็กรอก เลขที่บ้านพี่หลังเนี้ยเนาะไปทุกอย่างแล้ว พี่ก็คิดว่าโอ้อีกนานเป็นปีกว่าจะเป็นได้100เหรียญเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจตรงอีเมลนั้นแค่ยืนยันตัวตนใส่รหัสทุกอย่างเข้าไป พี่ก็เลยใส่นะคะ ก็มีใครเคยมีทาง YouTube เขาโอนเงินมาให้เขาโอนมาเพื่อให้เรายืนยันตัวตนนะคะ ของพี่อ่ะเขาโอนมาแล้วก็ถามว่าถ้าเป็นเธอจริงๆอ่ะเธอต้องตอบได้ว่าเราโอนเงินไปให้เธอกี่บาท พี่ ก็ตอบไปเนาะว่าเขาโอนมาให้กี่บาท แล้วเขาก็พิสูจเราตรงนั้น <laughs> นะคะทุกคนมีใครมีประสบการณ์อะไรแล้วยังไง แล้วพี่ต้องรออีกนานไหม ตอนนี้ หลังบ้านเขาก็เขียนว่าระงับการสร้างรายได้ แล้วก็ ระงับการมีโฆษณา จนกว่าเขาจะพิสูจหรือเปล่า พี่ไม่แน่ใจหรือพี่ต้องไปแก้ตรงไหนอีก ก็มีใครรู้ช่วยแนะนำพี่ด้วยนะคะ จะขอบคุณมากเลยค่ะ มือใหม่หัดเล่นค่ะ ก็เลย เล่นไปงูงูปลาปลาเนาะทุกคนค่ะ แต่ก็ทุกคนเล่นเราก็ต้องอยากจะทำให้ถูกต้องไอ้เรื่องรายได้นะมันเป็นเรื่องที่ในอนาคตว่ามันจะได้หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้พอเราทำแล้วเราก็อยากให้มันได้เนาะถ้าใครมีความรู้หรือมีอะไรแนะนำพี่ปาจะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ พี่ปาไปแล้วขอบคุณมากค่ะ